ลักมานอนสะลีแม่เนี่ย โดนขังไป 2 ชั่วโมงดู โอ้ แม่ไปหดน้ำลำไย หดน้ำก้าผลไม้อะ ไป 2 ชั่วโมง บ่ดูอยู่ในห้องเนี่ย มันลักมันหลับเมื่อใดบ่ะ ฮะ งักงับเนี่ย มันลักเข้ามาในห้องนี่อย่างใดเนี่ย ดะ อาจจะหาว มีโจคเอ้ย มีโจค มีโชค มีโชค แม่โจค ไป ไป ออกไป ไป ไป ออกมา ใจ๋ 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 ไง คุณนายมีโชค